ไปดู
โอ้ย อย่างไรมาเล่ามาดิโอ้ย
โอ้ยไม่ฟังไม่ดี
ติดละกะ โอ้
นี่หนูบอกว่าให้วิ่งเล่นนี้
โอ้ย เอาพี่น้องเอ้ย
นี่หนูบอกว่าให้วิ่งเล่นนี้หนูบอกแล้วไม่เชื่อ
น้ำเกาะ โอ้
โอ้ยรองเท้าอยู่ไหนอ่ะ
ย เกือบเกือบกระหาย
เอออยู่ไหน
เกือบไปใส่ ใส่เกือบ อ้าว เกือบไปใส่อีกครั้งนึงอ๋ออยู่นี่นี่นี่เกือบอยู่นี่
หนูบอกแล้วว่าให้ดู
โอ้ย เกือบใหม่เลย
เจ็บอยู่นิดนึงทำไมมันไหม้อ่ะ
เฮ้ย
นี่มันโดนท่อ
ไม่เลย เนี่ยเกิดไม่เลยนะคะเมื่อกี้กล้อง นี่ละกาสามตลบเลยนะคะเมื่อกี้พลิก
เฮ้ย เอา
มาดาม ทำไมรองเท้ามันไหม้อ่ะ
มันโดนท่อมันโดนท่อ
ไม่รู้ ไม่รู้ตายแล้วข่อย
บาดเจ็บนิดหน่อยนะท่าน
โดนอะไรมือ
ไม่รู้เหมือนกันเจ็บอ่ะ
เออเอาบาดเจ็บ
หนูบอกแล้วว่าจะขึ้นตรงนี้หนูบอกว่าให้วิ่งเล่นนี้
มันไม่ได้ขึ้นมันพลาดตรงไหนไม่รู้ ว่าตีลังกาทวนเลยข่อยเฮ็ดนี่มันตอน
หนูบอกแล้วว่าจะขึ้นตรงนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้ว
เอาอีกแล้ว วายมันล้มดุซะแล้วบัดนี้โอ้ย โอ้ย มันเป็นยังไงมันเป็นตะหอดเฮือนอยู่บัดนี้ พี่ไปโอ้ยเป็นละเมื่อยใจ
โอ้ยมันอันนี้นะ
โอ้สองรอบแหละ ไม่ก็เบิ่งข้างนี่ละดิ
ปานชีมา
ไปพ่ออีหลักโอเคอยู่เป็นยังดอก
สองเทือแล้วเมื่อกี้นี่ตีละกาสามตลบ จะเบิ้งนี่จะเบิ้งนี่ นี่แม่อยู่ข้างล่างนี่แม่
ไป เออ
สามตลบแหละ กำลังบอกำลังนอนเฮือนข่อยแม่
ได้อยู่ได้อยู่เป็นยังดอก
ไป
สามเทือแล้ว
สวัสดีทุกท่าน
ไปเลย
เราก็
เปลี่ยนรถไปแล้วไปเลย
เดินทางกลับนะพี่น้อง
เมื่อเมื่อเมื่อเอ๊ะ
ไป เดินทางกลับทุกท่าน ก็ อ๋อนี่พ่อของตาเป็ดสวัสดีครับ เดินทางกลับเราจะกลับได้ไหมมาลุ้นกันเพราะอะไรทุกท่าน เพราะว่าถนนเขาทำใหม่
มาดามซิ่งเลย
เขาทำถนนใหม่ ไม่รู้จะไปได้หรือเปล่า
มาดามจะซิ่งนะรถ เราจะไปทางไหนเหรอ มาดามซิ่งแล้ว
มาลุ้นกันว่าเราจะไปได้ไหมเขาทำถนนใหม่พี่น้องเอ้ย ว่าตอนมาเรามาเรามาไม่ได้
ซิ่งนะ ถนนดี มาซิ่งนะ
ระวังนะรถนะรถนะ
จะไปได้หรือไม่มาลุ้นกันทุกท่าน
ดีดี
ไปได้อยู่ปะเนาะวันนี้ นะ จะไปได้หรือเปล่า
ระวังนะรถนะ ระวังรถ
รถใหญ่รถใหญ่ โอ้คันใหญ่มากเลย ลองเลย ได้ โอ้โน่นอีกวิ่งมาแล้วโน่น อะไรปฐมมาเลยเดี๋ยวให้เนื้อกับเบิร์น
ลงมาก่อน ใช่รถ
อ่า
วางเด้อระวังหลังตรงนี้เด้อ
เร็วเร็ว เร็วเร็วไปเลยกูเบา
นายช่างมาโพอันนี้มาดามโพอันนี้นายโพโพที่
เออ มีมีแต่โพหมดเลยวันนี้
โพมาเลย
เออมาดามเมืองโพนี่นายช่างเมืองโพ ไปบ่ได้
ได้เหรอมาเบิร์น ไปก็ได้เหรอจะมาไหนเด็ก
ไปนี่บ่
โอเคโอเคตอนนี้ไปไม่ได้นะคะ
เอา
ไม่ได้เหรอมา
เอาบ่ไปฉันนะ โอ้โชคดีที่เขาว่าไปบ่ได้อยู่วะ มาเปลี่ยน เปลี่ยนเส้นทาง
เฮ้ยทางนี้ระวังนะ
ทาง น้องเอ้ยอันนี้เป็นทางเมื่อบ้านเด้อ
อย่ากิ้งนะ เพราะว่าทางมันไม่ค่อยดี
ไปไม่ได้คนบอกนะท่านเลยต้องเปลี่ยนเส้นทางนะ เออ นี่เป็นเส้นทางกลับบ้านเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางทางทางตรงเมื่อกี้มันไปบ่ได้มันว่า รถหกล้อยังไปบ่ได้มันว่า รถมอไซค์คือสีหยา จะมีโผล่มาเองไหม น่าจะไม่มีแล้ว เราจะไปได้หรือเปล่า เขาถมถนนใหม่นะท่าน ทางตรงนี้ ไปได้อยู่ปะเนาะ
ระวังระวังนะทางนี้นะ ทางเขาสูงมากนะ เฮ้ยระวังระวัง
มาดามก็ตามหลังอยู่นะท่าน
นี่ดูทางก่อน
อ๋อถนน
ระวัง โอ๊ย ระวัง
โอ้ ลึกจังเลย
นี่มานั่งตรงนี้ตรงนี้
โอ้ทางลึกมากเลยพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยระวัง
อ๋อถนนหมดเลย เขากำลังทำทำใหม่อยู่ท่านมันก็อาจจะเป็นแบบนี้แหละ เออเพราะว่ามันท่านได้แล้ว อ๋อทุก ไปได้บ่เนอกบัดนี้
ระวังอย่าพลิก ตรงนู้นยิ่งเละเลย
ไปได้บ่เนาะบัดนี้ อย่าบอกนะว่าไปบ่ได้ โอ้ โอ้
ไปด้วย
โอ้ โอ้ยอย่างละมาเนาะบัดนี้โอ้ย
ระวัง
โอ้ย
ระวังมันไม่ดี
ตีละกา โอ้
นี่หนูบอกว่าให้วิ่งเลนนี้
โอ้ย เอาพี่น้องเอ้ย
นี่หนูบอกว่าให้วิ่งเลนนี้หนูบอกแล้วไม่เชื่อ
น้ำเกาะ โอ้
โอ้ยรองเท้าอยู่ไหนอ่ะ
ย เกือบเกือบกระหาย
เอออยู่ไหน
เกือบไปใส่ ใส่เกือบ อ้าว เกือบไปใส่อีกครั้งหนึ่งอ๋ออยู่นี่นี่นี่เกือบอยู่นี่
หนูบอกแล้วว่าให้ดู
โอ้ย เกือบใหม่เลย
เจ็บอยู่นิดนึง
เฮ้ยทำไมมันไหม้อ่ะ
นี่มันโดนท่อ
ไม่เลย เนี่ยเกิดไม่เลยนะคะเมื่อกี้กล้อง ตีลังกาสามตลบเลยนะคะเมื่อกี้พลิก
เอา
มาดาม ทำไมรองเท้ามันไหม้อ่ะ
ไม่รู้
มันโดนท่อมันโดนท่อ
ไม่รู้ตายแล้วข่อย
บาดเจ็บนิดหน่อยนะท่าน
โดนอะไรมือ
ไม่รู้เหมือนกันเจ็บอ่ะ
เออเอาบาดเจ็บ
หนูบอกแล้วว่าจะขึ้นตรงนี้หนูบอกว่าให้วิ่งเลนนี้
มันไม่ได้ขึ้นมันพลาดตรงไหนไม่รู้
<laughs>
ว่าตีลังกาทวนเลยข่อยเฮ็ดนี่มันตอน
หนูบอกแล้วว่าจะขึ้นตรงนี้
โอ้ ตีลังกาไปหน่อยโอ้ยเก่งเลย เอา เออไป ไปต่อ เออ เส้นทางยังไม่จบได้ยังเหลืออีกเยอะอยู่ กว่าที่ฮอดเฮือนพี่น้องเอ้ยเก่งจากตลบ
หนูบอกว่าอย่าซิ่งนะหนูไม่ไปขาตั้งรถ
เบิ่งเส้นทาง พี่น้องเอ้ย มากับเฮา เออ โชคดีเราเป็นซาเล้งมันไม่ล้ม นี่ถนนบ่นอนี่ อ่าโทษ
มานะพี่ไปเลนนี้ นี่ไปเลนนี้
อ่า
นี่หนูบอกว่าไปเลนนี้
มันทุลักทุเลอย่างป่านน้ำพี่น้องเอ้ย ไปเหลืออีกเยอะอยู่กว่าจะถึงบ้าน
ตรงโน้นตะกี้ลงคลองน้ำนะ
ตกน้ำแท้ๆได้ตกมั่งนี่นะ
รู้เลย เดี๋ยวจะโทรให้ทางตักมารับเอา
อ่า
โทรหายโก้ยมา
ไปได้บ่นอกปะนี่
นี่นี่อีก
อ่า เพิ่งทำใหม่ๆวันนี้เลยพี่น้องเอ้ย อ่า
มาดามลงเลยลงเลย ไปทางนี้ไปทางนี้
โชคดีเราเป็นซาเล้งมันเลยไม่ล้ม
ใช่ไปไปก็มาพี่
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้นะเดี๋ยว มาทางนี้มาทางนี้
เออ
มาตรงนี้ โอ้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 
ถนนพี่น้องเอ้ย คักขนาดเลย เออตัว เออเฮ้ย เจอที่กันเท่ากันเลย
เดี๋ยวเราจะโทรหายก้อยมานะ โทรหายก้อยมา
เออ พี่น้องเอ้ย รถมันเข้ามาเนี่ยดินมันนุ่มหมดเลยเนาะ
เฮ้ยระวังนะตรงนี้นะระวัง
อ่าดูพี่น้อง โอ้ <laughs> เออตอนมาเรา มันยังไม่เป็นแบบนี้นะ ขากลับมันเพิ่งจะเป็น
โอ้ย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 อีกแล้ว
เอาอีกแล้ว ว้าย มันล่มดุซะแล้วบัดนี้โอ้ โอ้ย มันเป็นยังไงมันเป็นตะหอดเฮือนอยู่บัดนี้ พี่ไปโอ้ย มันละเมื่อยใจ
โอ้ยมันอันนี้นะ โอ้สองรอบแหละ ไม่ก็เบิ่งข้างนี่ละดิ
ปานขี่ม้า
ไปหอดอีดอกโอเคอยู่เป็นยังดอก
สองเทือแล้วเมื่อกี้นี่ตีลังกาสามตลบ จะเบิ้งนี่จะเบิ้งนี่
นี่แม่อยู่ข้างล่างนี่แม่
ไป
เอาไปยังดอก
เออ
สามตลบแหละ กำลังบ่กำลังนอนเฮือนข่อยแม่ได้อยู่ได้อยู่เป็นยังดอก
ไป
สามเทือแล้ว
ไปไปไป โอ้ย ลม กิ้งไปกิ้งมาพี่น้องเอ้ย มาขึ้นมาเจ้านะ ไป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  อืม โอ้ย โอ้ยเกือบรอด <laughs> กลิ้ง กลิ้งสุดทาง เออ ว่าสิมาฮอด กลิ้งสุดทางพี่น้องเอ้ย ยังไม่จบ
ตกคลองนะ นั่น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  ไอ้ก็พวกเขาก็โก
ก็ถมหมดเลยนี่หว่า
ถ้าจะวิ่งตรงนั้นจะลงคลองไม่มีใครช่วยแล้วไปว่ายน้ำยังไงเด้อ นี่แหละ โอ้ผมตรงนี้ผมก็ทำงาน ทำให้ทำมันถูกอ่ะ เออระวังเด้อตรงคลองเด้อ
อ่าก็ถือว่า เป็นการพัฒนาแต่ว่า อันนี้มันมันจะดีอยู่นะท่านเดี๋ยวเขาจะเอารถเกรดมาเกรดอีกทีนึงอยู่ เออแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ถึงขั้นตอนนั้นมันก็เลย
ให้ให้มันว่าไง
ที่เป็นนั่นนี่พี่น้องเอ้ยอายังไม่จบ
ไม่ใช่ตรงไหนมันลงแล้วแย่นะ
น้ำลึกได้หรือไง ใจอย่างเดียวเลยลงนี่นะ
ไม่รู้แหละนี่ใครมานี่ เฮ้ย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  เฮ้ย
<laughs>
ไอ้ก้อยบอกว่าอย่าซิ่งเด้อไอ้ก้อยบอกอ่ะ ไอ้ก้อยบอกว่าเขาเคยถาม ไอ้ก้อยบอกว่าตอนนี้ตรงไหนมาหา ไม่รู้แหละเนาะเราบอกเลยนะเนาะ เราบอกว่าเราบอกว่าเรื่องว่าดาวดีเนาะเราบอกเอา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 
เป็นตลอด
รู้มาเหรอ อยู่ยิ่งไม่ปลอดภัย นี่เห็นไหมตรงนี้ นะ ตรงนี้นะ ตรงตรงนั้นนะ โอ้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 
ไป ทุลักทุเลน่าดูพี่น้องเลย
เฮ้ยระวังจะตกตรงนั้น
ไป น่าจะยังไม่หมดนะ
ได้อีก
น่าจะเหลืออีกนะ โน่นบ้านผมทุกท่าน เออ
ไปเองทางนี้ ไปน้ำที่นี่ไป น้ำที่ไปนี่ไปไปไป ฟองนะฟองนะ โอ้โหโอ้โหระวังระวังระวัง เอาตกลงไปที่ลึกนะ นะ น้ำมันลึกนะ
เออโอเคใครแน่พี่น้องเอ้ย เออรอดพี่น้องเอ้ย รอดแล้วรอดแล้ว โอเคมาถึงบ้าน อาม กัดแข้วตัวเอง เราก็มาถึงแล้วบ้านถนนบ้านก่อย อ๋อถนน
รถนะ
พี่น้องเอ้ย เละหมดเลย โอ้ โอเคครับทุกท่านฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ